สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่องสมาร์ทวอทตัวใหม่จากทาง Huawei นะครับ Huawei Watch Buds นะครับก็เป็นหูฟัง เอ๊ะ หรือว่าเป็นนาฬิกา เอ๊ะ เป็นทั้งสองอย่างนะครับ เป็นนาฬิกาที่ใส่หูฟังไว้ข้างในแล้วกันนะครับ ก็หลายคนสนใจนะว่าแบบ เฮ้ย มันเป็นยังไง ใช้งานจริงเป็นยังไง ยังไม่ได้รีวิวหรอก แต่ว่าวันนี้มาแกะกล่องให้ดูเฉยๆว่าข้างในมีอะไร แล้วก็คร่าวๆเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะ เปิดกล่องเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย Huawei Watch Buds ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Harmony โอ เอส นะครับ ก็ระบบปฏิบัติการ Harmony โอ เอส ของ Huawei เนี่ย ก็ถูกใช้ทั้งสมาร์ทโฟนที่เป็นฝั่งทางจีนนะครับ ฝั่งเครื่องที่เป็นโมเดลโมเดลจีนกับ พวกสมาร์ทวอทต่างๆเนี่ยก็ใช้ Harmony โอ เอส หมด ก็เขาจะบอกว่าเด่นในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ข้ามแพลตฟอร์มอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ผมจะทดสอบกับการใช้งานร่วมกับมือถืออันอื่นแล้วกันนะครับ เป็น Android เป็นพวก ฝั่ง iOS มันเชื่อมต่อได้นะ นี่คือตัวเรือนนะครับของ Watch Buds นะครับ ก็เหมือนนาฬิกาปกติเลยนะครับ ถ้าไม่ได้บอกว่ามีหูฟังอยู่ข้างในก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็สายที่ให้มาเป็นสายหนังนะครับ สายหนังสีออกเทาๆหน่อย ดูสายมันน่ะนุ่มมากนะ ดูแบบว่า เป็นสายหนังที่ ดูพรีเมียมแล้วกันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องเนี่ยก็จะให้มาเป็นแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จตัวนี้เป็นแบบ magnetic เป็นแบบแม่เหล็กนะ ผมไม่แกะออกมาให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นแท่นชาร์จแม่เหล็กเหมือนกับพวก watch ตัวอื่นของ Huawei นั่นแหละ แล้วก็เป็น อีกอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ให้มานะครับ ก็คือ จุกหูฟังนะครับ นี่ จะมีไซส์ใหญ่สุดกับไซส์เล็กสุดนะครับ เพราะว่าตัวที่ติดมาเนี่ยมันเป็นไซส์กลางไซส์ M แล้วก็มีคู่มือนะครับ อุปกรณ์ก็เรียบง่ายแค่นี้ไม่มีอะแดปเตอร์ให้นะครับ อะแดปเตอร์ใช้อะแดปเตอร์มือถือก็ได้นะ เอาละเรามาดูที่ตัวเรือนนะครับ ตัวเรือนของ Watch Buds นะครับ ก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทวอทที่ในดีไซน์หน้าปัดทรงกลมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา แต่ว่าตัวนี้ในความรู้สึกผมมันจะดูมีความเหมือนนาฬิกาแบบเหมือนนาฬิกาหรูแล้วกันนะครับ ก็วัสดุ finishing เนี่ยทำออกมาดีเลยล่ะ จับแล้วก็รู้สึกว่ามันพรีเมียมนะครับ เม็ดมะยมตรงนี้ สามารถกดเพื่อเข้าสู่เมนูต่างๆได้นะครับ แต่ว่าผมลองบิดลองหมุนดูแล้ว มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ด้านหลังก็เป็นพวกเซ็นเซอร์ต่างๆ ตัวนี้ก็ เซ็นเซอร์ต่างๆมาครบนะ วัดพวก เอส พี โอ ทู วัดพวกอัตราการเต้นของหัวใจนี่วัดได้ปกติ แล้วก็มี Huawei To Sleep นะครับ ก็คือตรวจจับการนอน แต่ว่า ถ้าถามผมอะคร่าวๆจากที่สัมผัสตัวเครื่องมันมาเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเกิดว่าจับใส่ใส่ตอนนอนต้องเป็นคนที่ชินประมาณนึงเลยถึงจะใส่ตอนนอนได้นะครับ สายก็ถอดเปลี่ยนคล้ายๆสลักนาฬิกาพวกสลักสมาร์ทวอทรุ่นอื่นนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับตัวสายตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาไปใส่ออกกำลังกายเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้ไปหาพวกสายที่มันเป็นสายซิลิโคนมาใช้น่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าไอตัวสายหนังอันเนี้ยพอมันเปียกเหงื่อเปียกน้ำเนี่ยมันจะมีโอกาสที่มันจะแบบเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ไฮไลท์ของเขาดีกว่าก็คือตัว หูฟังนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยมันจะเชื่อมต่อครั้งแรกตอนที่เราเชื่อมต่อนาฬิกากับสมาร์ทโฟนเลยนะครับนี่ผมก็ทดลองใช้คู่กับ สมาร์ทโฟนของฝั่ง iOS ของ Apple นะเพื่อ iPhone นี่แหละ เข้าตัว App Store โหลดแอป Huawei Health มานะครับ แล้วก็ทำการสแกน คิว อาร์ Code เชื่อมต่อได้เลยเร็วมากนะ การเชื่อมต่อถือว่าเร็วมากสำหรับการแบบใช้งานข้ามค่ายแบบนี้กดสแกนแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ก็นี้เชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ Huawei ตัว Watch Buds นะครับ ตอนเชื่อมต่อเนี่ย มันจะเชื่อมต่อประมาณ สอง รอบ รอบแรกคือมันจะ pair ตัวโทรศัพท์กับนาฬิกา แล้วมันก็จะ pair โทรศัพท์กับหูฟังอีกทีหนึ่งในครั้งเดียว เมื่อทำใช้งานครั้งกดครั้งเดียวปุ๊บมันเชื่อมต่อเรียบร้อยเลยนะครับ หูฟังเนี่ยถูกเก็บไว้ข้างในตัวนาฬิกา แล้วก็เวลาใช้งานก็คือกดลงไปแบบนี้ ฝามันจะเด้งขึ้น แล้วก็ข้างบนก็จะขึ้นเลยว่าเราทำการเปิดฝามันออกนะครับ นี่นะครับ หูฟังก็จะหน้าตาแบบนี้เป็นแม่เหล็ก หูฟังนี้ก็ถือว่าเจ๋งประมาณนึงอ่ะสมมุติว่าเราเปิดฝาค้างไว้แล้วดึงหูฟังออกมาแล้วเนี่ย แล้วค้างไว้สภาพเนี้ย นาฬิกามันจะเตือนว่าเราไม่ได้ปิดฝานะครับ มันก็ป้องกันในเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้น บางทีอาจจะปิดฝาไม่สนิทหรือลืมปิดฝาแล้วไปโดนน้ำมันก็โอกาสที่เครื่องมันจะมีปัญหาก็มีได้นะครับถอดออกมาสองข้างก่อน ผมปิดฝาลงไปปุ๊บ อ่า เบาลงเยอะเลยนะ พอถอดหูฟังออกไปแล้ว ทีนี้เรามาดูตัวหูฟังกันนะครับ หูฟังเนี่ยดูแบบว่า น่ารักกุ๊กกิ๊กมากๆนะครับ ก็เป็นหูฟังที่แบบขนาดเล็กมากๆ เพราะว่าต้องการใส่ในนาฬิกาไง เป็นแบบ in-ear ด้วยนะ สำคัญคือเล็กๆแบบนี้มีระบบตัดเสียงรบกวนนะครับ มี noise cancelling ด้วย ส่วนการควบคุมนะครับเพื่อนอาจจะสงสัยว่า เรื่องนี้จะไปแตะตรงไหนอะสมมติว่าใส่ไปในหูแล้วมา ทุบๆตรงนี้ก็ปวดหัวกันพอดีใช่ไหมอันนี้ก็ก็ มีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งเข้ามาช่วยนะครับ เวลาที่เราใส่ตัวหูฟังเข้าไปที่หูปุ๊บใช่ไหมเวลาที่เราจะควบคุมเนี่ยแทนที่เราจะมาแตะที่ตัวหูฟังเราแตะที่ที่หูเราแทนนะครับ มันจะแตะที่ข้างๆหูได้สองจุดก็คือหนึ่งก็คือจุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ รับได้สองคำสั่งก็คือแตะสองครั้งกับแตะสามครั้งนะครับ กับบริเวณที่อยู่ข้างในใบหู แตะได้เหมือนกันนะครับ แตะเบาๆก็พอไม่ต้องแตะแรงนะ แตะแรงเดี๋ยวตัวหูจะเจ็บเองนะครับ ตัวหูฟังเองก็มีคำสั่งเล่นหยุดรับสายวางสาย หรือว่าจะเปิดปิด noise cancellation แล้วก็สามารถมาตั้งค่าใน ในหน้าของ Huawei Watch Buds ในแอป Huawei Health ได้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ความเจ๋งอีกหนึ่งอย่างนะครับของ Huawei Watch Buds ไอตัวหูฟังมันเนี่ย สมมุติว่าหยิบออกมาแล้ว ผมทำแบบนี้ปุ๊บสลับสลับสลับ อ่ะอันไหนซ้ายไหนขวาไม่รู้แล้วนะทีนี้ทำยังไงดีนะครับเขาก็มีฟีเจอร์เหมือนกันเหมือนเขารู้แหละว่า มันต้องมีปัญหาแน่นอนว่าไหนข้างซ้ายข้างขวาทั้งที่เนี้ย มันไม่ได้มีตัวหนังสือบอกนะว่า L หรือ R นะครับ เพราะว่ามันเองเนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นซ้ายเป็นขวาได้ตลอดเวลา มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่อยู่ใน อยู่ในตัว Huawei Watch Buds ตัวนี้ก็คือตัวหูฟังสองข้างมันเนี้ยมันสามารถสลับซ้ายขวาได้อัตโนมัติ ไม่ว่าเราจะใส่ข้างไหนมันก็จะมันก็จะสามารถทำงานเป็นซ้ายเป็นขวาได้ตามหูที่เราใส่เลยนะครับ ก็คือวิธีการก็คือใส่เข้าไปนี่ปุ๊บ ใช่ไหมแล้วก็ไปเปิด โหมดตรงนี้ไว้นะครับ จริงๆ โหมดนี้มันจะเปิดเป็น auto อยู่แล้ว auto switch left and right เนี่ยว่าสลับซ้ายขวาอัตโนมัติ วิธีการก็คือ ให้เราขยับหัวนะครับเขาจะรู้แล้วว่าอันไหนเป็นซ้ายอันไหนเป็นขวาแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆเลยก็ เรียกว่ามันก็มันก็เป็นกึ่งกึ่งจะ auto อยู่แล้วนะสำหรับสำหรับตัว หูฟังตัวนี้ใส่ปุ๊บแล้วขยับหัวนิดหน่อยเขาก็จะรู้แล้วข้างไหนข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ เวลาที่เราเก็บก็ไม่จำเป็นต้องเก็บให้มันถูกข้างนะครับ ก็แปะๆไปเลยนะครับ มันแปะได้ก็แปะไปอย่างนี้ ก็เก็บ เรียบร้อยนะครับ นี่คือ สำหรับตัว Watch Buds ประมาณนี้นะครับสำหรับสเปคของ Watch Buds นะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ หกสิบหกจุดห้า กรัม ไม่รวมสายนะ รวมสายก็จะมีน้ำหนักเพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัว Earbud เนี่ยน้ำหนักเบามากนะครับ ประมาณ สี่ กรัม ก็ไม่ได้ถือว่าหนักเลยนะครับ สเปคของเขาเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ ขนาด หนึ่งจุดสี่สาม นิ้ว ตัวความละเอียดเองเนี่ย พี พี ไอ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก พี พี ไอ เวลาที่มีการแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาเนี่ย หน้าจอคมชัดนะ ถือว่าหน้าจอคมชัดมากๆ แล้วก็การใช้งานลื่นไหลนะครับ นี่ไง เห็นไหม การแจ้งเตือนต่างๆ อ่านชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือแบบไม่ได้เป็นพิกเซลเลยนะ คือคมชัด คมชัดเลยนะครับ ในในลักษณะของตัวหน้าของหน้าจอสมาร์ทวอทช์นะครับ ตัวเรือนเนี่ยสเปคเขาบอกว่าเป็นเหล็กกล้าไร้สนิมนะครับ คือเป็นโลหะนั่นแหละ สายหนังนะครับ แล้วก็ตัวระบบตรวจจับต่างๆ ก็มีพวกเซ็นเซอร์ มีตัว gyro มาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นหัวใจมาให้ มี เซ็นเซอร์ที่ไว้สำหรับวัดไอตัว เวลาที่เราเคาะๆที่หูนะครับ ติดที่ตัวหูฟังอยู่อันนี้ก็ติดมาให้เช่นกันนะครับ ตัว ตัวปุ่มตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปกดได้อย่างเดียวหมุนไม่ได้นะครับ กดเพื่อเข้า หน้าเมนูต่างๆ หรือกดเพื่อออกหลักมันใช้งานประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระบบการชาร์จก็เป็นการชาร์จแบบไร้สาย กันน้ำเนี่ยนะครับ ตัวหูฟังนะครับ กันน้ำในระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวการเชื่อมต่อต่างๆ ก็มี จี พี เอส นะครับ มี เอ็น เอฟ ซี มีบลูทูธมาให้นะครับ แบตเตอรี่เองนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับสำหรับ สมาร์ทวอทช์ส่วนใหญ่นะครับ ที่ Huawei ทำมา แต่มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ ตัวนี้แบตของเขาเนี่ยชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ได้ประมาณ สาม วันนะครับ เพราะว่ามันต้องแบ่งแบตเตอรี่ไปให้หูฟังด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่พอมันเห็นป่ะเนี่ยมันเปิดออกมาแล้วเนี่ยนะครับ พื้นที่ที่ใส่แบตมันเหลือไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่แบตมันจะอยู่ได้ สาม วัน แต่ว่าก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนะเมื่อเทียบกับแบรนด์หลักๆ อย่างพวก Apple Watch ตัวนี้ก็ถือว่าแบตอึดกว่าอยู่ดีนะครับ แบตอยู่ได้ สาม วัน แล้วก็ตัวหูฟังนะครับ ถ้าเกิดว่าชาร์จเต็มนะครับ ตามสเปคคือเล่นเพลงได้ สี่ ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิด noise cancellation แต่ถ้าเกิดเปิด noise cancellation เนี่ยเล่นเพลงได้อยู่ที่ สาม ชั่วโมงนะครับ ก็ตาม sizing ของมันเลย เพราะว่า ตัวมันเล็กเนาะ แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวไอ้ Huawei Watch Buds เองนะครับ มันไม่ได้มี ลำโพงมาให้นะครับ ก็ไมโครโฟนก็ไม่มีมาให้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่รับสายโทรเข้ามีคนโทรเข้ามาจะรับสายจากนาฬิกาเนี่ยมันก็อาจจะไม่สะดวกเนาะก็อาจจะต้องมีคนโทรเข้ามาปุ๊บ อ่าหยิบหูฟังขึ้นมาแล้วก็ค่อยคุยโทรศัพท์จากตัวหูฟังน่าจะสะดวกกว่าการใช้งานมากกว่านะครับก็เดี๋ยวไว้เราไปทดสอบกันอีกทีนึงว่าในการใช้งานจริงนะครับ Watch Buds เนี่ยมันสะดวกสบายมากน้อยแค่ไหน มันอาจเป็นนาฬิกาที่ ออกแบบมาเพื่ออะไรเป็นหลักนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยโหมดในการใช้งานต่างๆ พวกสมาร์ทวอชของเขาเนี่ยออกกำลังกายก็มีตัว Workout เขาก็มีมาให้นะครับ ไม่แพ้พวก Huawei Watch ตัวปกติเลยนะครับ แล้วก็มีระบบตรวจจับการนอนมาให้นะครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะว่ามันจะเหมาะกับการออกกำลังกายมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าตัวสเปคเขาเองเนี่ยในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นมันก็ไม่ได้มีมาให้ เพราะว่าฝามันเปิดปิดได้ไง เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่าใช้งานแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้มาแกะกล่องให้ดูเป็นน้ำจิ้มเฉยๆว่าคร่าวๆหน้าตาเป็นยังไงหูฟังเป็นแบบไหน หูฟังควบคุมทำอะไรได้บ้าง ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับ Watch Buds นะครับ ก็ใครสงสัยอะไรเหมือนเดิมนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลย ไว้เจอกันใน Full Review ของ Huawei Watch Buds อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ